สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศวัดพระรามนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่าเข้าคนไทยก็10 บาทนะครับผม วัด เปิด 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะครับ 18:30 น.นะครับ นี่ดูประวัตินะครับ ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของพระปรางประธานในแนวแกนเดียวกันลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐผือปูนมีมุกหน้าหลัง มุกหลังเชื่อมต่อกับ แนวระเบียงคดที่ล้อมรอบ ปางประธานเช่นเดียวกับพระอุโบสถด้านใน ตะวัน ออกปัจจุบันพระวิหารเหลือร่องรอยหลักฐานเพียงส่วนฐานขององค์อาคารนะครับ น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ น่าจะเป็นสมัย อยุธยาตอนต้นนะครับ ความรู้ไม่ค่อยแน่นนะครับ ใครรู้ก็เม้นมาบอกนะครับ ว่าสร้างยุคไหนนะครับ โอ้มีนักท่องเที่ยว <coughs> หนึ่งคนนะครับ วัดที่อยู่ใกล้ๆปางช้างกันนะครับ ไปยังทางนี้
ป่าจ้ะ
ฮะ
เดิน
เดิน โอ้วันนี้เป็นพระ
ทำไมฝรั่ง
แตกชำรุดหมดแล้ว
ไม่ใช่สิ่งนั้น ถามพระ
นี่พระเก่ากันเลย
No.
มีคนถ่ายรูปให้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> มีตากล้องส่วนตัวนะครับช่องผมไม่ธรรมดานะครับ นี่เป็นพระเก่า
แต่ตอนคืนก็เปิดไฟ
ไฟใส่สมไก่ ต้นพุทราจะเป็นลูกอย่างเล็กเลย ลูกเล็กมาก นี่หัวพระโบราณ เก่ามากครับ มีต้นไม้ขึ้นแล้ว ข้างในเข้าได้ไหมนี่ <coughs> เขาน่าจะไม่ให้เข้าแหละ นกก็เยอะนะครับนก หินศิลาแลงหรือเปล่า นี่เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ นี่เด็ด วงฐาน น่าจะตากแดดตากฝนจน ตากแดดจน ก่อนหมดแล้วมั้งนี่ เลยพังหมด ทางนี้ครับทางนี้ เหนื่อยไหมครับ
อืม
เหนื่อย
ร้อนไม่เหนื่อย
ร้อนเหรอ <laughs> ตากล้อง ร้อน ด้านนี้ติดแม่น้ำนะครับด้านนี้ จะเดินให้ทั่วเหรอ ว้าวมุมนี้สวยมาก อ๋อเป็นบึงพระรามนะครับติดกับบึงพระราม จะไปทางนี้ทางนี้ไหม
พระพุทธรูปที่อยู่ในต้นไม้ตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องเดินไปดู วัดนี้เหรอ
ใช่
เราต้องเดิ
ที่อยู่ต้นโพ
นมาดู โอ้โห แดด 4 โมงเย็น ร้อนเหมือนกันนะครับ ด้านนี้มันย้อนแสง ต้นโพต้นโพไปไหนมาดิ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฐานเจดีย์อยู่นะครับ อันนี้จุดชม AR Smart อะไรเนี่ย ดาวน์โหลดแอป ตรงนี้เป็นด้านนอก ถ่ายรูป น่ะสุ่มไก่1 2 3 4 5 6
เออ สาระ
เอ้าสุ่มไก่ไง นี่น่าจะเป็น อัฐิหรือเปล่าครับ อัฐิของ เชื้อพระวงศ์ในสมัยเก่าหรือเปล่า
ต้นไม้ก็สวยจังนะ
เธอไม่ถามเขาว่าพระ อันนั้นอยู่ตรงไหน
แล้วทำไมเธอไม่ถาม
เสียพระพุทธรูปลืม ใช่ได้กี่รูปแล้วครับ <laughs> สงสัยนางร้อนแล้วครับ นี่ด้านข้าง
นั่งร่มก่อนอ๋อกระรอกกระรอกกระรอก
นั่งก่อน ฮะ
ไหนอะ
อ๋อตรงนั้นที่จุดช้างชอบมาจอดให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป โอ้งามมาก ไม่ ไหวอ่ะ
ร้อน
มันแดดทุกที่เลย ทางไหน นี่มีทางออก <laughs> สุดยอดเลยครับ ถ้า ใครมาก็อย่าลืมแวะมาชมนะครับ ข้างในก็สวยครับ สวย สวยมากครับ นี่น่าจะเป็นตู้ไฟนะครับ
ต้องไปนั่งกันโน้นค่ะมันร้อนมาก
นี่มุมนี้สวยนี่ถ่ายหน่อยนี่
ไหน
ถ่ายมุมนี้สวย เดี๋ยวพี่ถ่ายเองถือกล้องให้หน่อย ขอบคุณครับ
ร้อนมาก
มืดอีกแล้ว กล้องเป็นไร
ทำไม
มันมืดอีกแล้ว
ต้องไปมัน เลนส์ข้างในมีอะไรไปติดกันไหมลูก ไม่ได้เอาที่เช็ดเลนส์มา พักกันก่อนพักกันก่อน
นั่งเหรอ เมื่อยเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สมควรเก็บเวลานะครับ เราเดินจนรอบนะครับ อยากให้ชมความสวยงามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม